เอครับ มาดู day break แล้ว ไปแล้ว ยืนแล้ว แนวรับอยู่เท่าไหร่ ดูเป้าเดิมของ day ก่อนไหม สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่ลบฟิโบนัชชีชุดนี้นะ เออ ยังไม่ลบฟิโบนัชชีชุดนี้นะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ อ่ะ เราเริ่มลงรายละเอียดกันให้มันชัดขึ้นนะ สำหรับภาพเล็กๆ ทำไมถึงยังไม่ลบ ก็เนี่ยมันชุดแรกเลย นี่คือเวฟแรก ของฐานการขึ้นชุดนี้เลยครับ ที่วางมาตั้งแต่เกิดสงครามเลย ตั้งแต่ตุลาเลย ยังไม่ลบ เก็บไว้ก่อน เอาไว้เป็นอนุสรณ์นะ เอาไว้เป็นอนุสรณ์ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดมองตามเป้าแบบโหดๆหน่อยก็ สองพันหกร้อยหกสิบ แต่ แต่ จะไปถือถึงตรงนั้นไหม เดี๋ยวย่อ เดี๋ยวพัก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยๆเอา ค่อยๆไล่เถอะ ค่อยๆ ค่อยๆกระจายจุดขายไปบ้างอ่ะ ผมก็ไม่คงจะไม่ถือตอนนี้ถึง หกร้อยหกสิบ หรอก ใจผมไม่ถึงจริงๆ ใจผมไม่ ไม่ได้ให้ขึ้นไปถึงตรงนั้น อืม คือจากชุด day นะ จากชุด day แต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีแหละ มันจะต้องมี ถ้าเกิดยังแข็งแรงไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีเป้าที่วางไปเรื่อยๆแหละนะครับ เดี๋ยวไปวางตามเป้าต่างๆแล้วกัน อืม แต่ยัง buy only นะครับ และอย่างที่บอก ไอ้เทรนตัวเนี้ย ไอ้เทรนสีขาวที่ท่านเห็นมันคือเทรนเดียวกันกับ week กับเดือนที่ท่านเห็นนะ ไอ้สีขาวๆเนี่ย ผมบอกแล้วว่า ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า ไอ้สองเดือนเนี้ยมันก็พยายามจะขึ้นมาโดยตลอด แต่ก็ขึ้นไม่ได้ ผมรอการเบรกอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันยืน ถ้ามันยืนกรอบนี้แล้ว ตัวเนี้ยจากต้าน จะเปลี่ยนตัวเองหน้าที่เป็นรับทันทีนะครับ เพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดมองแบบราคาแบบยังไม่วิ่งแล้วเลี้ยวหัวกลับมา จะมารอซื้อตรงไหน อย่างที่ผมบอกไอ้ไอ้ไปไล่กระโดดไล่ตรงนี้ผมไม่ทำ นี่เราพูดถึงไม้เดนะ ถ้าจะไปกระโดดไล่อะผมไม่ทำ แต่ถ้าย่อมาให้เก็บ นี่แหละครับ คือจุดย่อซื้อ เคยได้ยินคำว่าย่อซื้อไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บชุดใหญ่จริงๆ จะไล่กันต่อจะเก็บไม้ day ได้อีกไม้ day ผมพูดถึงไม้ day นะไม่ได้หมายถึงไม้สี่ชั่วโมงไม้ชั่วโมงที่ไว้ไล่กันนะครับแยกให้ดีนะถ้าจะเก็บไม้ day ก็คงจะต้องรอย่อลงมาถึง สองพันสี่ร้อย สี่สิบ สามสิบ เท่าไหร่วะ ลืมจุดเบรก สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย ประมาณยี่สิบ นี่คือต้องบอกว่าถ้ามันจะย่อลงมา ผมยังสู้นะกับไม้ day กับชุด day นั่นจะเป็นจุดรับ แต่ถามว่าไอ้ที่เราไล่กันมาระหว่างทางก่อนที่จะหลุดเนี่ยก็คงจะต้องถอยออกกันก่อนถ้าเกิดว่าเกิดการย่อเกิดขึ้น และต้องบอกว่า day ยังสู้กันจนถึงตรงนั้นแหละ ผมมองเป็นจุดเข้าไว้ให้ไม่ได้หมายความว่ามันจะลงนะ โอเคนะ แต่นี่คือภาพ day ครับ จากตรงนี้ก็คงจะต้องมาเนี่ยแถวๆนี้ ที่จะเป็นสถานีถัดไปเดี๋ยวผมวาง วางกรอบไว้ประมาณนี้ประมาณ กรอบประมาณนี้ เออก็น่าจะเล่นบล็อกนี้ บล็อกนี้ ก็ระวัง ถามว่าถ้ามันจะไม่ เอาจริงๆถามว่ามันหลอกเราได้ปะ ได้ไหม ถ้า ถ้ามันทำแค่นี้ล่ะ ถ้ามันทำแค่นี้ล่ะสมมุติ ทำได้ไหม ได้ดิอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่ามองแบบโอ้โหผมมองเป้าไกลก็จริงแต่ผมต้องมองภาพเผื่อไว้ด้วยว่าผมจะต้องออกยังไง แล้วถ้าออกแล้วแล้วมันจะไปสภาวะไหนผมต้องมองเผื่อในสมมุติ สมมุติฐาน ที่สองสมมุติฐานที่สามลองลงไปด้วยถ้ามันไม่เกิดในกรณีที่เราคาดหวังคาดการณ์กันเอาไว้ นะครับเพราะนั้นฝากไว้ใกล้ชิดนิดนึงช่วงนี้ใกล้ชิดนิดนึงผมยังยังไม่แบบถึงขนาดแบบโอ้โหต้องไปแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกนะครับนะเพราะนั้นภาพใหญ่ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสขึ้นแหละเบรกมากันสักขนาดนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสถึงถ้ายังไม่สมมุตินะถ้าเกิดยังไม่ยอมไปยังดื้อ สมมุติว่ายังดื้อ worst case เลวร้ายสุดๆก็คือทรงนี้ แต่ก็ยังขึ้นแหละแต่อาจจะขึ้นช้า นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นไม่ได้แล้วลูดกลับสมมุตินะ ถ้าลูดกลับ ผมมองสมมุติฐานนี้ ถ้าไม่ยอมยืน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตอนจบเดือน ผมกำลังมองนะ ว่าจะกลายมาเป็นชุดนี้หรือไม่ มันจะเปลี่ยนตัวเองในการเล่นกรอบนี้เป็น sideway up หรือไม่ เออ ไม่ใช่เห็นราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น โอ้โห มองไกลกันอย่างเดียว ชุดนี้เกิดขึ้นได้ครับ นะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเห็นการแบบโอ้ยอยู่ดีๆถูกทุบมาด้วยไม่มีเหตุผลอะไรก็แสดงว่าอาจจะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ต้องถอยก่อน นะครับ นี่คือข้อควรระวังอย่างที่ผมบอกว่าความสำคัญของ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มันก็ยังไม่จบไป